เหมือนว่าฉันหลับไประหว่างรอรถไฟ เดี๋ยวนะ นี่ฉันอยู่ที่ไหน อืม โอ้โหยังไม่มาอีกเหรอรถไฟ เอ้ย เร็วไปหรือเปล่า ฉันก็ว่า มันน่าจะมานานแล้วนะแต่มันไม่จอด หรือว่าหรือว่าป้ายนี้เขาเขาไม่จอด หรือเปล่า อะไรวะเนี่ย โอ้โหแล้วฉันมอง อะไรก็ตาลายอีกแล้ว นี่ผมเจอแต่อะไรที่มันแบบตาลายอย่างเดียวเลยเหรอครับ <laughs> อุ๊ย เอ่ออันนี้ก็คือถัง ผมวิ่งเร็วได้ด้วย และเนี่ย วิทยุ ก็ไม่มีอะไร โอเค ในเมื่อ นั่งรอตั้งนานแล้วรถมันไม่มา ฉันก็จะเดินกลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวรอรถมันชะลอแล้วเราก็ค่อยกระโดดขึ้นรถก็ได้ ได้ไหมวะ ตายเลยไอ้ เกือบโดนรถชน อุ้ย เอออะไรอ๋อ เออ ปิดไฟได้ไหมเนี่ย ไอ้นี่มันไม่ไม่น่าใช่รถนะ อะไรครับ แล้วคือผมเดินเข้าไปไม่ได้เหรอ รถไฟก็โอ้โหเกือบชนเหมือนกันนะ แสดงว่าต้องเดินตามไอ้รถไฟคันนั้นไปหรือว่ามันเป็นรถไฟเที่ยวสุดท้าย อะไรกัน เพลงก็เฮ้ย นี่ไงเรดิโอวิทยุเฮ้ย ไอ้
Hey, are you there?
เฮ้ยนายอยู่นั่นหรือเปล่า
I need you to pull that lever.
ฉันต้องการให้นายดึงคันโยกนั้นขึ้น
That'll get it up.
เวนตกใจหมดเลยอะไรวะ
Tunnels haven't been used in a long time, so there should be a few rooms to power up the exit.
อุโมงค์นี้ไม่ได้ใช้งานนานแล้วอะไรวะ โอเค พูดเสร็จแล้วใช่ไหม เขาบอกให้เราดึงเอ่อ ลีเวอร์เหรอ นี่เหรอ ดึงไงวะ ใช่หรือเปล่า เอ่อนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ ดึงเพื่อให้รถไฟมันทำงานใช่เอ้ย อุ้ยกระโดดข้ามได้เหรอ ได้ไหม ไม่ได้ แสดงว่าเราอยู่ได้แค่ในนี้ แล้วยังไงดึงริเวอร์ไหน ไม่เห็นมีเลยเอ้ยเจอแล้วรีเวอร์ ดึงซะเลย คืออะไรหรอ มันหลอกให้กูปลดปล่อย สัตว์ประหลาดปะเนี่ย ฮัลโหล เดินเข้าไปแล้วนะ เขาบอกว่าอุโมงค์ไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานานแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อกูต้องหนีไม่ใช่ กูต้องวิ่งไปเอ้า อะไรกันครับ หรือว่าต้องวิ่งสวนไปให้เร็วที่สุดแล้วก็แอบทางซ้ายหรือเปล่า ใช่แหละแอบเลยอุ้ยไอ้เวนแอบไม่ทัน โอ้ยเอาแล้วออกตัวเลยแล้วกัน ทันยังไงก็ต้องทัน ถ้าไม่ทันก็คงไม่มีอะไรเร็วกว่าฉันแล้วแหละ ไปเลยรถไฟนรก อย่าบอกนะมึงมาจากข้างหลังอะ เชี่ยโอ้โห ยังไงครับ ยังไงครับข้างหลังไม่มีมาแล้วข้างหน้าแม่งมาแล้ว อือหือ แล้วยังไง โอ้โห กูยืนอยู่เอ้ย ประตูที่ปิดอยู่ door close แล้วยังไง ไม่รู้แหละไปต่อ มองซ้ายมองขวาด้วยนะครับ เฮ้ย กดตุ่มกดตุ่ม หนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งคือ อุ้ย มิว หนึ่งห้าแปดหนึ่งบันไลแล้วไงบันไลแล้วไงว้ายไม่ทัน โอ้โหโอ้โห เฉียดเฉียดฉิวหนึ่งห้าแปดหนึ่งเอาคนละประตูแน่เลย อ่ะร้อยมันผ่านไปก่อนแล้วกัน หนึ่งห้าแปดหนึ่ง แล้วฉันจะไป เข้าร่องไหนไม่นะ ไม่นะ ไอ้เอ้ยกูรอดได้ไงวะ เฮ้ย อุ้ยรอบนี้ไม่นานแล้วอ้าวเฮ้ย หนึ่งห้าแปดหนึ่งโอ้โหกูจะจำได้ไหมเนี่ย รถไฟก็ไล่ชนเอาไล่ชนเอามาแล้วมันมาแล้ว หนึ่งห้าแปดหนึ่ง ไอ้มันมาแล้ว ไหนวะประตู ไม่น่าใช่ประตูนี้นะ ประตูนี้ใช้งานไปแล้ว อย่าเพิ่งออกมานะลูก อย่านะ หนึ่งห้าแปดหนึ่ง เอ้ยประตูนี้ นี่หรือเปล่าโอ้โห หนึ่งห้าแปดหนึ่งกด E อันนี้มันสองเอ่อยกเลิกยกเลิก หนึ่งหกตรงไหนล่ะ เอาใหม่นะเอาใหม่ หนึ่ง เอ๊ะ หกหกหก เอ่อ สองอ่ะสอง สอง กดกดยังไงให้ได้หนึ่งเนี่ยอยากจะรู้จัง นี่ได้เปล่าเอ้ยนี่ไงโอ้โหต้องซูมเข้าไป หนึ่ง ห้า แปด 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 อ้าว แปดห้าหนึ่งได้ไงล่ะ หนึ่งห้า แปด อ๋อ มันย้อนกลับก็ต้องเป็น หนึ่งแปดห้าหนึ่ง ใช่หรือเปล่าหนึ่ง แปด ห้า ห้า หนึ่ง door open แล้วสวย แล้วยังไงกูจะตายไปเนี่ย อะดิบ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 อะดิบดิบอะดิบดิบเอ๊ะ โอ้ย หนึ่งฮะเอาไม่กูไม่ต้องจำแล้วนี่หว่า <laughs> เออประตูไหนครับ อ้ายทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าเออไอ้เวรเลยอีกนิดเดียว มา หนึ่งห้าแปดหนึ่งแต่เราต้องเขียนว่า หนึ่งอ้าว หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง อ้าว หนึ่ง แปด อย่าให้มันเป็นอย่างที่กูคิดเลย ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เรียบร้อยกูว่าโค้ดมันต้องเปลี่ยนใหม่แน่เลย โถ่เอ้ย ก็ต้องวิ่งไปดูโค้ดใหม่อีก นี่หรือเปล่า Security Code แปดสี่สี่สอง โอเค เมื่อกี้มันไปสับโค้ดซะด้วย ไอเราก็คิดว่าง่าย แบตเตอรี่กำลังจะหมด มันไหลแล้วไง แบตอะไรหมดวะอ้า เฮ้ย โอ้ แม่งเอ้ย กูเสียวมาอีกแล้ว แปดสี่สี่สอง ฝั่งไหนกำลังจะมาหรือเปล่าอุ้ยมาอีกแล้ว ใจเย็นไว้ใจเย็นใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ แปดสี่สี่สอง ก็คือสองสี่ สี่ แปด door open แล้วสวย door open แต่ว่า door ไหน เฮ้ยซึบ อย่าพึ่งนะ ประตูไหนเปิดประตูไหนปิด จำไม่ได้แล้ว อุ้ย มึนหัวไปหมดแล้ว นี่แหละนี่แหละกลัวไม่ใช่คนละอันกันเอ้ยใช่ว่ะ door unlock เข้าไปเลย ยังไม่จบอีกเหรอ แบตจะหมดโอ้ยโอ้ย อะไรโอ้ย โอ้โหตัวมึกมันเริ่มเลย โอ้ยตะขาบ กูต้องไปไหนกูไปไหนได้บ้างเนี่ย ไม่นะเพื่อน เดินไม่ได้ว่ะ เดินไม่ได้ อยู่ได้แค่นี้ อ่ะให้ทางเขาผ่านไปก่อนแล้วกัน เชิญครับพี่ พี่เชิญเลยครับ โอ้โห กูจะรอดเหรอแบตจะหมดแล้ว วิ่งเลยแล้วกัน แขนกูเป็นอย่างนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ย อ๋อ ฉันจะต้องหลบแกให้ได้แล้วยังไง แล้วมันก็จะอ้อมมาอย่างนี้มันจะชนเราอ้าว จงไปซะ แต่แบตกูจะหมดแล้วนะเพื่อน เฮ้ยเราต้องเราต้องเอียงเอียงขวาปะวะ ผมจะลอง เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ รอบนี้แล้วยังไงต่อ เชี่ยยังไง ยังไง ยังไงเก็บไว้ก่อน ไหนหัวมึงอยู่ไหนไอ้ จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว โว้ย เข้ารูได้ยังครับ โอ้ย เอ้ย อะเดบเดบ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 ออกขวาอะเดบเดบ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  อะเดบเดบ จะถึงยังจะถึงหรือยัง จะถึงหรือยังเหมือนผมจะต้องอ้อมนะทางเนี้ย มึงอยู่ไหน โอ้ยโอ้โห เฉียดตายประสบการณ์เฉียดตายโอ้โห ทำไมยาวจังเลยครับ โอ้โหมันเริ่มมืดแล้ว เริ่มมองไม่เห็นโอ้โห กูจะไปยังไงเนี่ยเพื่อนเอื้อ หืมทำไมมันต้องยากขนาดนี้ไก่แค่เกมรถไฟเนี่ยก็ทำให้มันง่ายๆหน่อยไม่ได้หรือไงแกจะเอาแกแกพูดมาไอ้รถไฟเวน เฮ้ยมันกระโดดข้ามมาได้ว่ะเฮ้ย ไอเราก็ไม่คิดว่ามันกระโดดได้เนาะ จำท่าจำทางมึงไม่ได้แล้วจะเดินไปยังไง วนไปวนมา วนไปวนมารอบนึง แล้วเดินไปทางนั้นหลับตาเดินเลยแล้วกันกู อย่า อย่า หนาแล้วมาทางนี้แน่นอนเลย นั่นไง กูว่าแล้วไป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 กระโดดข้ามกระโดดข้าม เร็วเร็วหน่อยเร็วหน่อยไอ้บอส จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วเอาหน่อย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 จะถึงแล้วอีกนิดนึงBosChoo อีกนิดเดียวเอ้ยเข้าไปโอเคอะไรวะเนี่ย train whistle นกหวีด นกหวีดเอ้ยกูได้แล้วกูได้นกหวีดเออเอา แบตหมด เอางี้เลยเหรอ อารมณ์ค้างคามาก